สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคครับวันนี้มาอยู่บ้าน อาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมนะครับตามตัวเลขงวดก่อนนั้นอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์ท่าน ทั้งฟันแม่นทั้งเลขแม่นนะครับคุณผู้ชมนะครับงวดก่อนให้ 54 เต็มๆเลยนะครับ54แบบไม่ต้องกลับ วันนี้ก็จะดูอาจารย์จ๊ะท่านทำพิธีขอปู่ นะครับขอปู่ทำพิธีให้นะครับ มาดูกันชัดๆนะครับติดตามดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับ นี่ก็การจุดธูป ของอาจารย์จ๊ะนะครับท่านจะจุดหลายที่นะครับคุณผู้ชมนะครับทำพิธีแต่ละครั้งนี้ จะใช้ธูปเทียนหลายที่มาก และใช้ธูปเทียนเยอะนะครับ อาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์ คุณผู้ชมนะครับการจุดธูปนะครับแต่ละครั้งหลายจุด หลายที่มาก น่าจะอยู่เกือบ20ที่นะครับ
จงกอกับตัวเล็กสีหาจนฟ้าทองสัตว์สีมุขนี้ สักการะบูชา วันนี้ลูกช้างมาขอทำพิธีเลขหวยงวดวันที่ 16 นี้ขอบารมีพระพุทธศรีร่าง108ตนที่อยู่หา ป่าหิมพานต์หากได้ยินเสียงลูกขออัญเชิญท่านทั้งหลายจงนิมนต์อยู่มาอยู่ในสถานที่มงคลแห่งนี้มาประกอบพิธีให้แก่ลูกในกาลบัดนี้เถิดสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอหิมิมาเอหิมิมาเอหิมิมานินิมนต์จือจือจือโมเดอบัดสาธุ สรัญชังสาเสนังสะพันทุงนเรตังปริทานุภาโวสเมตังสเมตาปทันตาอาวิจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปกิเตตเทตังขีปมาเนที่เประเคจคาเมตรุหะเนเคพิติภุมาจาจุเทวาทังสังกาโลยตาทังกาโลยมตาทังกาโลยพันตาพุทธังวัตตวาคุณหังธรรมังวัตนาสังฆังวัตตวาคุตนาหนุกับเจ้าขอรัตนาคุณพระศรีนารอบศรีนาลายแวกุหิสตุพระศรีตาไฟกุพระศรีกาสุพระศรีไกรภพศรีมงคลอีทังยุกาลนาสิทธิวิทยาอีน้ำคาพระเพิงพระพรายเพสุเป็นเจ้าฟ้าธรรมาช่วยสปอนใจให้แก่ข้าพเจ้าครับการตัวตนปฏิบัติพระตนสังทั้งให้แก่ข้าพเจ้ากระบัดนี้เถิดอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระเบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์ซึ่งมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาสเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายลำปากขออัญเชิญพระนาค ประกรรมดวงใจข้าพเจ้าสิ่งใดเมื่อใดผู้ใดพระใดให้มีไทยได้พระพลังขออัญเชิญทุกเมื่อของน้ำพระศรีร่าง108ตนเดชะคุณครูเลิศล้ำคุณครูอยู่ในธรรมจะมาช่วยพรใจให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังพิธิธรรมังพิธิสังฆังพิธิ โอมครูโรมามิข้าพเจ้ากอจรีด้วยยินดีของนกนกโคเต้าแต่งประกันครูบาครูว่าในครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์คุณคาถาครูนโมกอขอและกอกาครูอัครโลกเรื่องมาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมสนุการนาสติอันเป็นมงคลแห่งนี้อัญเชิญนิมนต์มาทั้งทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทั้ง4ทิศ8ทิศ32ทิศทั่วขา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งทั้งหลายจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางเปิดก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีลูกช้างขอเลข <coughs> ทำพิธีหวยงวดวันที่16นี้ขออัญเชิญทั้งหลายจงประทานพรเปิดโชคใหญ่ลาภใหญ่เรื่องโชคลาภเงินทองจงไหลมาเทมาให้แก่ลูกได้พบได้เห็นได้เถิดสาธุสาธุขอให้พระพุทธเจ้าทั้งร้อยแปดตนจงประทานพรให้สำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุ
បើអោយជឿទៅក៏អោយឃើញឲ្យឡើងមួយធូបបាត់សាធុបថាលេងวดวันที่16มาអោយក៏ឲ្យលេនៅធូបនេះมันច្បាស់តែបើថាអោយមិនទៀនក៏ឲ្យឡើងមកឲ្យច្បាស់ឲ្យគ្រប់ទូឡើងមកទូណាក៏ឲ្យឡើងមកឲ្យច្បាស់ថេងទៅបាត់ទៅបាត់សាធុបើច្បាស់ក៏คือทำมานអោយបើថាអោយលេខងួនទី16នេះក៏ឲ្យឃើញឲ្យច្បាស់សាធុអញ្ចឹងគ្រូម៉ូទៅបាត់សាធុមក បើมันច្បាស់ក៏គឺมันមានច្បាស់មួយก็คือกินมันเลย คือมันមានលេខគេគិតអយណា បើថាគិតអយហើយបើវាច្បាស់ហើយគឺគេមកចូលលេខសពប្រាប់អ្នកទៅពីណាមួយព្រោះណា ចាំดูทูบนี่กัน
ครับกัน
បើ ថាវាជ្រាឲ្យมันច្បាស់ក៏បាត់ទៅយកអាធូបផ្សេងមកថ្មី
จะจุดธูปเสี่ยงทายเนาะ ด้วยนะครับ
มาเลย
ยังไม่มีตัวเลขขึ้นเลย ครับผู้ชมนะครับนี่ หมายเลขบัญชีของอาจารย์เด้อนะครับ อาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับ หมายเลขบัญชีของท่านนะครับ
อาจารย์ขออนุญาตจับนี้เด้อ
ธนาคารออมสินนะครับตัวเลขนี่นะ
เบอร์โทร
สาธุสาธุ
นี่ครับ
เอาเบอร์โทรใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาต เบอร์โทรไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ โทรมานะครับ เบอร์โทรของท่านนะครับ
โอ้โหสด
14ออกไปแล้วนะครับ714เสียดายมากนะครับนี่เบอร์โทร 0800023971 4นะครับเบอร์โทร ID Line ของอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับ คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราอาจารย์จะทำพิธีนะครับในคลิป นี้อาจจะมีตัวเลขนะครับก็รอคลิปหน้านะครับ ครับเดี๋ยวดูว่าคลิปนี้ตอนท้ายๆ12 นาทีจะมีตัวเลขหรือเปล่านะครับถ้า มีก็จะต้องติดตามคลิปหน้านะครับ ขึ้นไหมครับอาจารย์
ครับ
ขึ้นมาไหมครับ
ขึ้นอยู่ครับ
ขึ้นอยู่บ่
ก็รอดูให้ครบเลยครับ
ต้องรอลุยครบ
ถ้าเลขหายก็คือทูบนี้ก็คือถ้าแกให้ก็ต้องลึงตอนชัดครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่ชัดก็คือไม่มีครับ
ไม่มีท่าน
ก็ต้องเอาออกจุดตัวใหม่ครับ
อ๋อ
ก็ต้องรอให้ไหม้ให้หมดก่อน
ครับ
ถ้าชัดหมดก็คือว่าแกให้ตัวนั้นแหละหรือว่าถ้าแกไม่ให้มันจะหายออกตัวหนึ่งก็คือว่าเลขในทูบตัวนั้นคือแกไม่ได้ให้
ครับ
ครับผม แต่ก่อนมันหายเราก็พากันซื้อ ก็เลยไม่รู้ไงครับ มันต้องดู
อ๋อ
ถ้าในธูปเลขแกไม่ให้มันจะหายออกเลยครับ ถ้าหายก็คือเลขที่อยู่ในธูปมันคือ ไม่ได้ให้ ก็ต้องจุดตัวธูปอันใหม่
ครับ
ถ้าเลขว่าที่แกให้ตัวไหนมันก็จะชัดทั้งหมดเลย
ก็
ถึงจะเอาออกไปซื้อได้
แต่งวดก่อนนี้เต็มๆนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
45นี่หลังจากที่วันที่1ก็โทรมาแต่เช้าคุยกับอาจารย์อยู่ ก็เป๊ะจริงๆนะครับ45
วันนี้ทำไมหยุดให้เร็วจัง
หยด
ทุกครั้งต้องอยู่ประมาณเนี้ยถึงจะหยุด อันนี้แกหยุดให้แล้ว
อ๋อ ครับ นี่เรามาตามตัวเลขงวดวันที่ 16 นะครับ 16 มิถุนายน 2564 นะครับคุณผู้ชม
ให้เดียว
ชัดไหมครับ
ชัดครับ
ตัวไหนครับ
ขึ้น8
ใช่8
8มาแล้ว8ใช่ไหม
ได้เราขึ้นมา
8หรือ4 8เนาะ
8ครับ
เลข8นะ
เลข8มานะครับคุณผู้ชม รอดูลุ้นเลขต่อไปนะ แล้วก็รอลุ้นเลขในโอ่งน้ำมนต์ด้วย จานคอหัวใหญ่นะครับเลข งวดประจำวันที่1เนาะโอ้วันที่16เนาะ
ครับวันที่16ครับ
16 8อะไรครับอาจารย์
ข้างล่างเลข5
85เนาะ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็ ออกนะครับ85ลองดู อีก ตัวหนึ่ง
85มาเลยครับ85
85มาแล้ว
กับชมนะ85นะครับ ไม่ใช่85ครับ85นะครับคุณผู้ชมนะครับ เราเลขสุดท้าย3ตัวจะได้ตัวไหนนะครับ85เลขสวยมากนะครับ85
แกเข้ามาอยู่มาแบบ10 วิ 1 นาทีแกก็ออก
เข้าได้ไหม
มาเข้าเพราะสมมติแกไม่ค่อยเข้าหรอกครับแกจะปลุกสื่อสารจากทางรอยสักมากกว่า
อ๋อครับ
ครับเวลาแกเข้ามาแกเข้ามาแค่แป๊บเดียวแหละแล้วแกก็ออก
ปกติถ้าท่านจะเข้ามาเลย
ถ้าให้แกว่าถามว่าถ้าเข้าทรงจะยากเลยครับ แต่ว่าถ้าดูดวงอะไรนี้แกเข้ามาก็ดูได้แต่ส่วนมากแกจะสื่อกับรอยสักอะ
อ๋อ รอยสักอ๋อครับ
แกสัก พอแกจะเข้ามาสื่อสารรอยสักเพราะส่วนมากแกจะไม่ค่อยเข้าตัวแล้วครับ
อ๋อครับผม
ถ้าแกเข้ามาให้อีกทีย้ำอีกทีก็คือในฝัน ครับ ก็จะเข้าเป็นในฝันส่วนมากแกจะไม่เข้าแบบ แกอยู่ก็จริงครับแต่ส่วนมากแกจะเข้าสื่อกับในฝัน ในฝันกับปลุกของให้ขึ้นพอขึ้นปุ๊บมันจะถอดจิตอีกจิตหนึ่ง
ครับ
เห็นแกครับจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ครับสาธุสาธุติดตามคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลข
เพราะว่าถ้าองค์ถ้าพูดว่าตามเข้าทรงจริงๆสมมติมันจะเข้าคนไม่ได้
ครับ
ถ้าเข้าก็เข้าได้แค่แป๊บเดียว เพราะว่าพวกนี้มันจะอยู่ในร่างของคนอยู่แบบไม่ได้นาน ก็คือความเป็นเทพสูงนะ
ครับ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับอ๋อ
อย่างกับพวกคาถาวิชาอาคมเนี่ยแกก็ปลุกให้ผมของขึ้นเสร็จแล้วแกก็ถอด ให้ของเข้าอยู่ในตัวส่วนจิตถอดจิตวิญญาณออกจากร่างเนี่ยเข้าไปหาแก ก็จะเป็นเงี้ย
ครับ
มันจะแบ่ง เขต ก็ถามว่าให้เข้าทรงเข้ามาเต็มๆเลยมันเข้าไม่ได้หรอก
ครับ
อ๋อ
มันเข้ามาแค่ได้นิดเดียวแค่เข้ามาสื่อสารปลุกเข้ามาปลุกรอยสักปุ๊บแกก็จะออกทันที
ครับ
ครับ
ครับ มาอย่างครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับนี่ก็ได้มา
ยังไม่ใช่
ข้างล่างไม่ใช่
85ทูบแตกแล้วอ๋อได้เป็น5 2ตัวข้างล่างทูบแตกเฉยนะครับโอ้
เหมือนสามมากเลย
ทูบแตกนะครับแตกก่อนเนาะ
ครับถูกแต่
ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขนี้นะครับได้เป็น5และข้างล่างก็ทูบแตกเป็น4แตกออกจากกันนะครับ ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับสาธุสาธุ